บ้านสวยไหมคะ สวยก็ตอบมาด้วยนะคะ หมาก็หล่อค่ะ มีตัวเดียว มีตาเดียวนะคะ สวยไหมคะ ดอกไม้ก็สวยค่ะ บ้านสวยมากเลยค่ะ สองชั้นนะคะ ชั้นบนมีดาดฟ้าค่ะ ดูแมวสุดหล่อที่นั่งจุกปุ๊ก กินทั้งวัน เออ กินไก่หมดไปซีกหนึ่งแล้วจะกินอะไรอีกอะลูก เออ นี่หน้าบ้านนะคะ ในบ้านสวยยิ่งกว่านี้อีก สนใจมาดูนะคะ อยากจะไปอยู่ที่อื่นแล้วค่ะ อยากจะไปอยู่ใกล้ลูกค่ะ อยู่คนเดียวค่ะ เหงา แก่แล้ว หาพึ่งลูกแล้ว เออ นี่นะคะ ข้างบน มีดาดฟ้าทำเองค่ะ สุดหรูเลยค่ะ ข้างบ้านก็นิสัยดีดีค่ะ เงียบ ไม่มีเอะอะโวยวาย ไม่มีร้องรำทำเพลง ไม่อยากไปจากที่นี่ แต่อยู่คนเดียวไม่ได้ จะเจ็ดสิบแล้วก็ต้องไป ใครถูกใจก็มาดูนะคะ ราคาคุยกันได้ สนใจก็ทักมา คุยมา พี่ไปแล้วพี่ขายนะ แอร์สี่ตัว กล้องวงจรสามตัว ไม่เอาไป พัดลมไม่เอาไป เครื่องปั๊มน้ำเพิ่งจะติดเมื่อเมื่อไม่นานนี้ น้ำไฟสะดวก อยู่ติดถนนเมน เนี่ย ติดถนนเมนนะคะ สนใจโทรมานะคะ คุยกันได้ค่ะ ชอบก็เอาไปเลย ชอบก็เอาไปเลย อยากจะไปอยู่กับลูก เพราะเราแก่แล้วเราอยู่คนเดียวไม่ได้ เนี่ย สวย มาลูกมา มาใหญ่ ใหญ่เข้ามาเร็ว นี่ค่ะ ครัวค่ะ ครัวอยู่หน้าบ้านนะคะ มีปล่องด้วยนะคะ แต่ก่อนขายอาหารตามสั่งค่ะ นี่ มีบางแก้วอีกค่ะ ใครซื้อจะแถมบางแก้วให้นะคะ นี่ครัวค่ะ ที่ถ่ายตรงนี้ครัว ตรงนี้ที่เย็บผ้าค่ะ เนี่ยที่ทำมาหากิน เย็บผ้า นี่นะคะ เนี่ย รับเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซิปนะคะ เนี่ย เนี่ย เปลี่ยนทรงเปลี่ยนซิปค่ะ นี่ค่ะ ข้างในค่ะ มีสองช่องค่ะ ดูโอ่โถงดูกว้างนะคะ สนใจทักมานะคะ